สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตลุยทุ่งกับลุงอัดกับผู้หูแับจันเวอร์แพนสารพูดผิดภาพเวอร์แพนและเวอร์แพนไครตซานของบริษัทเวอร์คัสอินโนเวชั่นหรือ WCI นะครับวันนี้วันที่24กันยายนพศ2563นะผมมาที่ณนะที่แห่งหนึ่งเป็นต้นอะไรนะครับแล้วมันเป็นของใคร มันเกี่ยวข้องกับคู่หูมาสจันเวอร์แพนอย่างไรเรามาสอบถามกันที่เจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับตามผมเลยครับทางนี้ครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับคุณพี่ครับขออนุญาตแนะนําตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อครับผมชื่อนายชวนหานนรงพี่ชวนหานนรงครับนะครับพี่ชวนหานรงเป็นเจ้าของแปลงแห่งนี้ต้นอะไรครับพี่ต้นอะไรครับต้นเรียนครับ ทุเรียนหมอนทองทุเรียนหมอนทองพื้นที่นี้อยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับตำบลละอุ่นเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนองอ๋อตำบลละอุ่นเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนองระนองครับครับนี่จะสังเกตว่านี่คือเขาพี่มาปลูกทุเรียนบนเขาครับผมเอของพี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับต้นนี้ พันนิดๆครับพันเศษเศษพันเศษเศษจะเห็นว่าต้นทุเรียนเนี่ยนี่กี่ปีครับพี่ยังไม่มีลูกสามปีสามปีเขาประมาณสามปีเศษเศษสามปีเศษเศษเป็นยังยังไม่ออกลูกนะครับยังไม่ออกลูกแต่ว่าพี่ชวนได้รู้จักกับไอ้คู่หูมาตัดมหั์สะจันคู่นี้เมื่อไหร่อย่างไรครับก็ประมาณปีนึงอะประมาณปีรู้จักมาแล้วปีหนึ่งับประมาณพี่ใช้มาแล้วหนึ่งปีใช้กัหนึ่งปีครับวันแรกที่รู้จักใครแนะนําใครมาแนะนำรู้จักก็รู้จักอยู่พอมอยู่ในวงไงรองสอนรองสอนแล้วก็เนี่ยพี่อนวัฒ ครับครับแนะนำแนะนำแนะนำให้เขามาแนะนำว่าอย่างไงครับมันก็แนะนําแบบนั้นแหละของแนะนําแบบว่าดีอย่างนั้นแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกอ่าไม่ค่อยเชื่เดี๋ยวว่าว่าผมก็ก็คือพักพวกแล้วก็เพื่อนด้วยด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมผมก็บอกเอออย่างนั้นผมก็ขอลองอ่ะขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อยดิ้งไปยังไงครับผมไม่เชื่อหรอกถ้าเชื่อไม่ไม่ค่อยเชื่อคนง่ายๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีมันมีมากอ่ะมันมีเยอะมีเยอะมีเยอะใช่ใช่ใช่หลาันเลยเยอะไม่เชื่อแล้วพี่ชวนทำยังไงตอนนั้นก็ก็เขาบอกซื้้ออออพี่ผมกก็บโเคซื หลังนี่คือซื้อแบบตัดความรำคาญหรืออะไรก็คล้ายๆกันเลยใช้ขาดการลดความรำคาญซื้อไปซื้อเยอะมากน้อยขนาดไหนหนึ่งชุดหนึ่งชุดครับซื้อไปหนึ่งชุดหนึ่งไม่หนึ่งลังนะไม่ใช่ชุดหลังหนึ่งลังเพราะของผมสิบสองสองสิบขวดสองแปลงนี่ของผมใช้รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณสามสิบถังอ่ะลองก็ลองถ้าลองก็คือถังถังสองลิตรถ้าลองก็คือลองหมดเลยถ้าถ้าลองลองหมดเลยไม่กลัวเสียหายหรอไม่กลัวไม่กลัวมันมันไม่รู้จะกลัวอะไรแล้วอ่ะไม่รู้จะกลัวอะไรแล้วก็ใช้มันเยอะแยะมากแล้ย ก็เลยใช้ลองใช้ทั้งหมดเลยใช้เต็มเต็มเลยอ๋อหลังจากลองใช้ไปขนาดไหนประการกี่วันกี่เดือนกี่ครั้งเรือไงพิ่จนก็ประมาณสามเดือนไอ้สามครั้งหนึ่งเดือนสามครั้งหนึ่งเดือนสิบวันครั้งอ๋อหลังจากใช้จากครั้งแรกไปแล้วเนี่ยทีนี้ก็มันมีลูกน้องอยู่ในสวนอยู่ผมก็บอกผมก็บอกน้องบอกเฮ้ยมึงดูให้ดีนะนะอย่าให้เพื่อนหลอกฟรีนะอ่าแล้วก็ดูให้ดีจากการแตกต่างกันไหมนะคือทุกเรียนนี่สังเกตดูใบจะสวยใบจะมันไหมก็ประมาณเก้าโมง ถ้าก้าวมองเช้ากับบ่ายสามถ้าว่าทุเรียนมันมันคือใบใบจะมันนี่จะแววนี่จะดูออกเอองความกระทบแสงพวกนี้มันจะปรุงปรุงอาหารมันจะมันพูดจะปรุงอาหารตอนนี้ไงประมาณนี้ผมก็บอกลูกน้องบอกสังเกตดูนะอ่าก็ฉีดไปหนึ่งสองสามก็ลูกน้องบอกใช้ได้ในหัวใช้ในหัวใช้ได้อ๋อใช่คือสภาพใบเนี่ยสภาพใบสภาพใบใช่ครับอย่างที่พี่ชวนแบบว่าคือต้องการใช่ใช่คือต้องใบมันแค่มันแวว มันไปจับจับแสงอ่ะพวกง่ายเคยจับแสงประมาณเก้าโมงถึงบ่ายสามประมาณเนี้ยอยู่ช่วงเนี้ยนะมันจะสวยเออดูออกก็คือยแสดงว่าใช้ได้แล้วใช้ได้ใช้ได้ก็เลยใช้ต่อเนื่องมาตลอดใช้ต่อเนื่องมาตลอดหนึ่งปีหนึ่งปีครับหนึ่งปีเต็มอ๋อหมดไปประมาณเท่าไหร่ลักทั้นก็สิบลังสิบกว่าลังแล้วแหละสิบลังสิบกว่าลังสิบกว่าลังผมนามหน่อยพี่ชวนสิบกว่าลังที่ใช้ไปพี่ชวนว่ามัน ห,หรือว่ามันมันแพงกว่าที่เคยจ่ายหรือมันถูกกว่าที่ก็าถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงอะน,นะแต่ว่านะครับความความสวยวความสวยสวยกว่า,ววาหมายถึงว่าหมด หมดไปพอๆกับที่เคยที่เคยใช้มาที่เคยใช้มาความสวยๆกว่าอ๋อแต่ใบมันจะยาวกว่ามันกว่าหนาใบจะหนาทุเรียนเนี่ยถ้าว่าใบไม่หนาไม่มันเนี่ยมันออกลูกยากออกดอกยากเพราะอาหารมาอยู่ที่ใบนะครับพวกดอกพวกนี้มันมันมันจะดึงดึงอาหารจากใบนี่แหละไปปรุงไปทําออกดอกได้ถ้าใบบางใบเล็กแบบนี้มันไม่ออกอืมมันออกยากแอ้พวกนี้มันทําง่ายไงมันออกเยอะง่ายเราดูใช่ชวนเห็นอย่างนี้ปุ๊บสภาพใบอย่างนี้โอเคใบพร้อมอย่างนี้ก็โอเคแล้วเห็นบอกว่า สามปีเสร็จนี่รอบนี้ทําแล้วทําลูกแด้ไเอาลูกแล้วนี่เอาลูกแล้วก็เอาลูกแล้วให้ลูกน้องทํางานแล้วแต่งต้นเปิดโคนแล้วแต่งต้นเปิดโคนแล้วก็เรียบร้อยรอบนี้เอาเอาเอาลูกแล้วเอาลูกแล้วลูกแล้วพันอยู่ต้นคาดว่าจะออกดอกประมาณเดือนไหนก็ผมตีว่าปีกาปีกาตันวาปีกาครับปีกาเนี้ยเนี้ยปีกาเนี้ยเนี่ยก็เริ่มเริ่มแล้วเรครับก็เริ่มแล้วเนี่ยก็เริ่มจะเปิดโคนแล้วก็จะแต่งกันแต่งกระแนงแล้วแล้วก็เปิดโคนแล้วก็เอาเลยแล้วแล้วให้มาจองตอนไหนตอนเป็นลูกแล้วหรือจองจองเป็นดอก จองลูกดีกว่าจงลูกดอกเดี๋ยวไม่สวยนะฮะโอเคแหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาวันเนี่ยถามแล้วรีบจองลูกหน่อยเพราะว่าพี่จนบอกเอาแค่ห้าลูกพอเดี๋ยวมันมีนี่มันมีหลายสายพันธุ์นะตัวผมครับมีมูทันคิงมีนกกระจิบแล้วก็มีก้านยาวมีหมอนมีพวงมาีอ่ามีหลายพันธุ์เลยครับพี่จนปลูกหลายพันธุ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเออตอนนี้มูทันคิงเนี่ยสองต้นล่างอ่ะผมผมซื้อต้นมา ซื้อต้นมาต้นสามร้อยแปดสิบแล้วก็เอามาทาบกับตอของเราที่มันมีอยู่อ่ะออมันจะเป็นเร็วครับม่ตออยู่แล้วเนี่ยติดเร็วเป็นเร็วที่ในวงเนี่ยผมติดพร้อมกันเป็นแล้วปีนี้ปีนี้ปนปนปนเป็นสองลูกลูกละสี่โลครึ่งมูซานมูซานแล้วพี่พี่ชวนว่าโอเคแบบในในความคิดของพี่ชวนเนี่ยไอ้คู่เนี้ยช่วยช่วยต้นไม้ให้พีพ่ชวนให้ให้ดีอย่างนี้ดีดีดีครับดีดีดีมากด้วยดีมากด้วยดีไม่ใช่ดีดีดีมากเลยดีมากเพราะว่าเราดูสภาพแล้วเนี่ย อ่าผมอาหารนี่ถอดทิ้งไปเลยนะอาหารพวกสาหร่ายอะไรนี่ไม่มีอ๋อบรรดาอ่าใช่ใช่ถอดออกเลยครับถอดออกเลยคู่นี้คู่เดียวแล้วก็อ่าอยากอยากฆ่าแมลงกับเชื้อราแต่เชื้อรานี่ผมตั้งแต่ปีนี้ผมไม่เคยฉีดเลยนะนี่จริงปีนี้ไม่ตลอดปีนีะครับไม่ไม่ฉีดเชื้อราเลยไม่มีเลยฆ่าแมลงอย่างเดียวโอ้ฆ่าแมลงอย่างเดียวฆ่าแมลงไม่ไม่ต้องใช้ไม่มีเพราะเราเปลืองกระเป๋าใช่ไหมนะใช่เพราหนึ่งเรื่องทุเรียนเราเล็กด้วยทุเรียนเราที่ภูเขาด้วยมันเป็นโรคเชื้อรายากอยู่แล้วแหละอ่าแต่ว่า ผมว่ายาตัวนี้ก็เขาก็ต้านได้อยู่อใช่แล้วทีนี้ผมว่าไอ้ตัวยาฆ่าแมลงเนี่ยมัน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 ต้องอยู่เป็นบางช่วงนะช่วงใบเพชรลาดเริ่มคลี่อะไรเนี่ยเราต้องดูต้องดูเทคนิคที่ว่าเราต้องเอาเพลี้ยตัวไหนเพลี้ยไข่แจ้เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอะไรมันมีอยู่หลายเราต้องดูว้เป็นดูว้เป็นครับรักษาตามจังหวะครับแต่เรายาฆ่าแมลงนี่ผสมได้ผสมได้ผสมได้ครับผสมได้ตัวนี้ยาย้ายขาดเลยครับทุกอย่างก็ คาดว่าจะใช้ต่อเนื่องยันยันเก็บก็ก็ต้องต้องใช้เรื่อยใช้ใช้เรื่อยไปเพราะว่าผมแปลงแปลงใหญ่ของผมอ่ะผมมีอีกสองแปลงที่ในวงแล้วกับนครก็ใช้เหมือนกันครับใช้หมดใช้หมดครับใช้ทั้งสามแปลงเลยนั้นทุเรียนกี่ปีอันทุเรียนในวงสามสิบกว่าปีนครยี่สิบกว่าปีเ้าแล้วได้ผลผลิตยังก็เหมือนกันได้เหมือนกันปีนี้ที่นครได้สิบสิบตันเจ๊เขาทําอยู่ ใช้คู่นี้ไหมคู่นี้เหมือนกันเหมือนกันใช้เหมือนกันดึงปีตลอดแม่นึงปีตลอดเหมือนกันซื้อพร้อมกันใช้พร้อมกันเหมือนกันอ๋ออ้าวแล้วไอ้แปลงไอ้แปลงที่อยู่ตรงนู้นเป็นไงผลผลิตปีนี้มันแตกต่างกับปีที่แล้วก็มันแตกต่างตรงที่ว่ายอดยอดยอดออกเนี่ยยอดยอดยอดเดินดอกดอกไม่ค่อยไม่สลัดดอกก็ไม่ร่วงไม่ร่วงแต่ร่วงน้อยครับร่วงน้อยแต่เมื่อก่อนถ้าว่าเขาว่าพอเห็นยอดกับเห็นดอก หางยายมานี่ก็เหมือนตัวผีเลยสามตัวผีเลยใ่ล่วงแน่แน่เดี๋ยวไม่อยู่แน่แน่ใช่ไหมแต่อยู่นะอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเยินยอนะแต่ผมสังเกตด้วยตัวเองว่าผมคุยกับลูกน้องลูกน้องมาบอกลูกน้องว่าไม่ได้กินแล้วปีนี้แต่ดูไปมันอยู่อยู่แล้วก็ครับผิวมีผิวอยู่อย่างหนึ่งผิวสวยผิวเขียวมันอผิวจะเขียวมันเหมือนใบเลยอนะผมสังเกตดูว่ามันมีอยู่ต้นหนึ่งต้นนั้น่ะว่าลูกน้องมาบอกไม่ต้องขีดอะไรเลยนะขีดแต่คู่หูอย่างเดียวครับปื๊ดเขียวมันจริงจ ไม่ต้องไปเอาตัวอื่นไปทำามแล้วฉีดแต่คู่ไม่ต้องเลยอยฆ่าแมลงอะไรก็ไม่ต้องรบกวนมันไม่เอยรบกวนปีนี้ทุเรียนสิบกว่าตันมันมีเป็นหนอนอยู่ทักไม่ถึงสิบลูกอะไม่ถึงสิบลูกม่เป็นนอนครับแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนหน้านั้นก็มันมันมันก็เยอะนอนเยอะไม่ถึงเป็นนอนเป็นนอนเยอะมันลูกลูกที่ลูกติดติดกันสามลูกสี่ลูกอย่างนี้มันเข้าตรงกลางอะไรแบบนี้ยง่ายรใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้มันแต่ว่าากฆ่าแมลงเราก็ใส่ไม่ใช่เราไม่ใส่นะแต่ใส่ช่วงที่ว่าประมาณลูกสักโลสัก โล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 ครึ่งอะไรแระมาณเล็กได้พอลูกโตแล้วทีนี้พอหนามันฉีกออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใส่แล้วฉีดยังพี่หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วนครก็หมดแล้วเอ้าเดี๋ยวอ่าแล้วแล้วปปริมาณผลผลิตมันแตกต่างกับกับของเดิมที่ก่อนใช้คู่หูไหมไอ้แป้งนู้นอ่ะเพราะว่าแปลงนี้เราไม่มีลูกใช่ใช่ใช่ชไอ้ที่พี่เก็บไปนครใช่ไหมนครกับที่ไหนนะนครที่กับในวงนั่นแหละกับในวงเรานี่แหละอ เมลิดมันแตกต่างกนแตกต่างนะแตกต่างแตกต่างยังไงพี่ช่วยเล่าให้ฟังแตกต่างเรื่องการพรกการติดอะไรแบบนี้นะารติดลูกอะไรแบบนี้นะเมื่อก่อนที่ถ้าถ้าเราฉีดไม่ใช่ฉีดยาคู่หูเนี่ยไปตัวอื่นเนี่ยมันก็ใช้บวกกันหลายตัวยามันก็เปลืองนะความสวยงามมานดีหนามถ้าฉีดเยอะหนามมันก็แดงนะพวกยาครับมันแรงเป็นยาร้อนอย่างเงี้ยถ้าฉีดลูกเล็กๆก็นะหนามมันจะแดงครับแต่นี่เราว่าเราไม่ต้องใส่เลย ไม่ต้องใสเลยนะใส่ก็ใสสักครั้งครั้งแรกอะไรแบบนี้แหละห่างๆกันไกลกันไว้หน่อยอย่างนี้นะทีหลังเราก็ถีตัวนี้ตามไปครัหนามมันจะเขียวแล้วก็นะปลายหนามมันจะไม่แดงเงเพราะว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยเป็นถ้าเป็นเป็นยาร้อนเนี่ยหนามปลายหนามมันจะแดงเลยเมื่อหนามแดงลูกนี่ผิวมันจะแดงหมดอ่ะนะไอ้นี่เราไม่ต้องใช้ครับก็ไม่ได้มีอะไรมาลบกวนก็ใชใอย่างอย่างที่บอกสิบกว่าตันมีนอนอยู่แค่แค่นั้นแหละประมาณสักสิบสิบลูกยี่สิบลูกแค่นี้ไม่เหมือนก่อนเดิมก่อนหน้านี้ไม่ใช่แล้วแล้ว ปริมาณน่ะมันอ่มากขึ้นน้อยลงกว่าเดิมอย่างปีนี้สิบตันเนี่ยมันมากขึ้นหรือมันน้อยลงกว่าเดิมปริมาณเนี่ยก็แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันคือต้นต้นมันก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมความความอยู่มันอยู่ที่ต้นด้วยบางทีต้นไม่ได้เพิ่มอะไรทรงพุ่มก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากเราเราเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มใช้แต่นี่ภาพลูกสวยสวยครับสวยสวยสวยแน่ลูกจะสวยน้ำหนักก็มันจะดีกว่าน้ำหนักดีกว่าดีกว่าดีกว่าด้วยน้ำหนักดีกว่าลูกสวยกว่าลูกนี่สวยพิโยอ์รับว่าลูกสวยเขียวเขียวเหมือนใบนี่แหละผมไปสังเเเกกตดดดูอวว็ขขีีียยชไ พิชชนใช้ไอ้คู่นี้ปริมาณในการผสมผมพิชชนใช้แต่ถาม200ลิตรน้ำ200ลิตรน้ำ200ลิตรา200ลิตรอ่าแล้วก็ใช้ตัวนี้ใส่น้ำ1ลิตรทั้งซองทั้งซองครับใส่น้ำเลิตรแล้วเขย่าเขย่าให้เข้ากันเรรียยบ้อแล้วก็ใส่ถัง200ลิตร200ซีซีอ๋อถัง200ลิตรก็ใส่ไอ้น้ำ1ลิตรที่ผสมแล้วเนี่ยใส่ถัง200ซีซีแสดงว่าชุดนี้ก็คือใช้น้ำได้1,000ลิตร1,000ลิตรอ่าชุดนี้1,000ลิตรฉีดครั้งหนึ่ง แต่เฉพาะแปลงนี้นี่เฉพาะแปลงนี้อ่ยี่สิบครับยี่สิบถังยี่สิบถังยี่สิบถังก็ประมาณสี่ชุดครับประมาณสี่ชุดใช้สี่ชุดอ่ากี่วันครั้งครับก็สตาร์ทเริ่มมาปุ๊บเนี่ยเราดูต้องดูใบถ้าใบใบใบอ่อนใบใบฉลาดเนี่ยถ้าเพลี้ยเยอะเนี่ยเราก็บวกเพลี้ยไปด้วยก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็ถอยไปประมาณสักสิบอะไรประมาณเนี้ยสิบสห้าอะไรประมาณเนี้ยอย่าใหญ่เกินสิบห้าแปลว่าเจ็ด จ็ดสิบประมาณนี้สวยแล้วสวยว่างสิบวันชายชายชาวันครั้งบ้างแล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะใอ่เกษตรกรแต่ละบุคคลทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ชวนว่าไอ้คู่นี้ช่วยต้นไม้ให้สภาพสวยรับสวยแน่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 การฟื้นการฟื้นผูปรับสภาพต้นอย่างเงี้ยใบอะไรอย่างนี้มันจะสวยกว่าเก่าอยู่แล้วแหละมันทุเรียนบางปีหนึ่งอ่ะถ้าเป็นปีปีหนึ่งมันก็สลัดใบทิ้งออกแต่ว่าถ้าว่าใช้เราใช้ตัวนี้อาหารมันยังอยู่ในใบอาหารมัน ตัวลูกเนี่ยโดดไม่หมดเนี่ยก็มันยังอยู่ได้ครับออยู่มัน,ม,นมันไม่สลัดใบเก่าทิ้งแลวใบมันออกมานหนาแล้วที่ที่ทพี่พี่ชวนเห็นได้ชัดเจนก็คือไม่ไม,ไม่ไม่เห็นพวกราอะไรที่เคยมีไม่เห็นเลยลลไม่มีเลยตัว,ตว,ตวเชื้อรานี่ห่างเพราะว่าไม่ได้ห่างอะไรผมไม่ได้ฉีดเลยอ่ะไม่ได้ฉีดเลยไม่ฉีดตั้งปีไปนี้ไม่ได้ฉีดเลยไม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่เท่าที่เท่าที่มองไม่เห็นที่มองไม่เห็นไม่รู้ไมไม่รู้ไม่รู้แต่ที่มองไม่เห็นใช่ทั้งปีใช่ครับอย่างนี้ท้ายนี้อยากให พี่ชวนได้ได้ฝากหน่อยว่าสําหรับผู้ที่จะดูคลิปนี้เสร็จแล้วว่ะอยากให้สัมผัสกับกเพื่อนอเพื่อนเกษตรกร,ร,กรทุกคนนะครับผมว่าก็ลองลองไม่ผิดไม่ผิดหรอกครับไม่เหมือนผมลองได้กระดตัดสินใจให้เร็วนะนะถ้าช้ายิ่งช้ายิงย่งยิ่งยิงเสีย,ยนะยิ่งเสียยิ่งช้ายิ่งเสียหายตัดตินใจให้เร็วแล้วก็จะ ดีตอนนี้ผมก็แนะนําทีมงานไปหลายๆคนแล้วก็มาดูนะถ้าสภาพว่าถ้ามีการที่ว่าหนึ่งก็พูดจริงไหมโมจริงไหมก็มาดูสวนเองก็เลยกันมาดูที่ต้นเลยก็ผมก็บอกว่านี้เราอยากให้ดูแล้วเนี่ยผมใช้เนี่ยซองก็มีเยอะแยะไปใช่ไหมไม่ใช่เราโกหกเราหลอกอะไรให้มาดูเต็มสเต็ปแล้วก็คุณเอาไปใช้เอาต้นไม้บอกต้นไม้ก็บอกแค่ก็บอกแค่เขาบอกภาพของฟอกออกมาแล้วก็บอกเออนี่แหละถ้าคุณจะใช้ได้ก็ใช้เลย ถ้าไม่เต็มใจใช้ก็ผมก็ได้ว่ามันมันมันอย่างว่าคนเนี่ยเราจะบอกอย่างไงเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เชือ่ออยู่นั่นหละถูกต้องใช่ใช่แล้วอ <ๆ S 1> อีกนิดหนึ่งพี่ชวนในความรู้สึกพี่ชวนผมขอถามย้ำนิดนึงไอ้คู่นี้เนี่ยพี่ชวนว่ามันเฮ้ยมันเอ้ยพอใช้แล้วเฮ้ยเท่ากับต้องจ่ายต้นทุนเพิ่มหรือเปล่าหรือ,อยังไงแบบไหนอ่าถ้าถ้าเราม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 านึกแต่ละซองแต่ละขวดเนี่ยมันคิดว่าโอ้โหมันหนักนะอ่ามันหนักใช่แต่ถ้าเราเราเรามาใช้อเอาเอาความจริงมาใช้นะ เอาหัวใจเข้าไปใช้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่พอใช้จริงแล้วใช้จริงแล้วมันมันผลตอบรับมันมีมันมันตัดออกตัดัออกเยอะแล้วก็ลดต้นทุนตัวอื่นเอออีกเยอะเอดีนะคนบางทีเห็นอย่างเอ้ยขู่นี้ราคาโอ้ราคาเท่านี้หนูจะกลัวจะถูกหลอกขายใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คนมันโดนมาเยอะแล้วไงโดนมาเยอะแล้วแล้วก็โดนมาตลอดด้วยโดนตลอดด้ไม่เซลข้าวเซลข้าวสวนเนี่ยตรงไปพอจะวิ่งเงี้ยเนี่ย ไม่รู้มันดีทุกคนน่ะนะมันดีอะไรดีทุกเรื่องอดีทุกเรื่องพอดีผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะไปกินข้าวที่บ้านผมที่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 ทุ่งตะโกนะก็บอกพี่ปุ๋ยบางยี่ห้อนะที่แตกในกูดังผมไม่ใส่เลยอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยนะเขาก็สร้างสวนเหมือนกันอ่ะนะบางยี่ห้อที่แตกในกูดัง่ะบางทีก็ว่าผมไม่ทิ้งผมไม่ได้เก็บไปใส่สวนเลยผมเก็บทิ้งนะบางทีโอ้ขนาดบางทีเขารวยๆแล้วเนี่ยเขายังไม่ใช้เลยขขงไม่ดีใช่ไหมล่ะโซาเออต้องเข้าใจแต่ถ้าถ้ามาปรับตัวเราเองเนี่ยผมก็พาเขามาแนะนํานะ เขาก็แถนี้เขาก็มีฉายาเหมือนกันชวนเรียนสวยเขาวะเอ่าใ้าใช่นี้อีกนิดหนึ่งย้ำอีกครั้งพี่พี่ชวนผมถามคำหนึ่งอะไอ้คู่นี้ใช้แล้วดีจริงไหมพี่คู่หูสุดยอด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 ครับสุดยอดบองกล้องดีจริงพี่พี่ชวนยนยันนะพี่ชวนปลูกทุเรียนนี่พันกว่าต้นในแปลงนี้แค่แปลงนี้นะอีกสองแปลงโอ้โหพอดีเราไม่ได้ไปเก็บภาพเพราะเก็บ เก็บไม่ทันแล้วไม่ต่อไปต่อไปก็ได้ดูอยู่แล้วแหละเดี๋ยวก็ได้ดูอยู่แล้วแหละได้ไปได้มากันอยู่แล้วแหละได้ดูได้เห็นอยู่แล้วคือพี่ชวนบอกนะครับแล้ววันนี้ใช้คู่หูมาจันเนี่ยมาตลอดหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับแล้วกําลังจะเก็บลูกละปีนี้เราได้ดูทุเรียนสามปีเซน็ขึ้นลูกละเดี๋ยวลองตามเก็บภาพกันอีกทีนะครับตอนที่ผลผลิตมันออกดูที่ต้นขนาดแค่เนี้ยนะครับ ตนเล็กๆแค่นี้สามปีเศษบางทีบางคนเขายังปล่อยลูกทิ้งเลยปีแรกเดี๋ยวดูพี่ชวนว่าจะทําจะพี่ชวนจะเอายังไงต่อนะครับสําหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชวนมากที่ได้ให้โอกาสผมและก็บริษัทเวิร์คไรโนเวชั่นกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับได้มาสัมผัสกับเขาเรียกความมหัศจรรย์ของคู่หูมหัศจรรย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชวนมากนะครับครับขอบคุณครับนะครับท่านผู้ชมครับยังไม่ต้อง เชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพ่ชวนครับย้ำอีกทีอย่างที่พ่ชวนบอกครับเอาไปให้ต้นไม้ท่านให้ต้นไม้ท่านสัมผัสให้ต้นไม้ท่านได้ลิ้มลองครับแล้วรอดูที่ต้นไม้ครับต้นไม้อะไม่หลอกเราครับต้นไม้ไม่โขกเราถ้ามันดีอะไรดีมันจะฟอกออกมาอาการอย่างที่ต้นของพ่ชวนที่บอกเรานะเพราะนั้นครับดอกยั้งครับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจจริงๆนะครับอย่าพลาดครับคู่หูมาสัยนคู่นี้ครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนแล้วก็เวอร์แพนไฮโดรซานครับคู่นี้คู่เดียวจบครบทุกเรื่องอย่าลืมครับคู่หูมาจันคู่นี้ครับที่เด็ดของเขาครับใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยกดหนี้จริงๆครับสำหรับวันนี้โชคดีครับและสวัสดีครับ